สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ตักสดๆกันไปเลยนะคะ วันนี้ทำแกงส้มกุ้ง ใส่มะละกอนะคะ
แปลกตอนนี้มันสุกๆอยู่ในถุงมันสุกพอมาอยู่ในนี้หาเออนี่นี่นี่ชิ้นที่สุก
แล้วก็มีเนื้อปลาด้วย ไม่ อันสุกหนูเอาทิ้งไปหมดแล้ว เพราะว่ามันเละ
อ๋อเหรอ
ใช่
ชอบอันสุกๆมากกว่า
มาทานข้าวด้วยกันนะคะฝนตกมากเลย ตักเยอะๆเลยค่ะคุณแม่ แล้วก็มีปลาทูนะคะ แล้วก็มีปลาเค็ม แล้วก็มีกุนเชียงทอดนะคะ
ไหนเป็นหม้อๆโอเค
แล้วก็มีผักบุ้ง มีแตงกวา แล้วก็มีสตอนะคะ ข้าวเย็นแต่กินดึกเลยค่ะวันนี้ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ
ฝนตกอะเนาะ
แต่ว่าแกงแล้วมันหด ฝนตกตลอดเลยวันนี้ทั้งวันเลยวันนี้ ไม่ได้ทำอะไรกันละ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ
อือหือ
มาสองทุ่มวันนี้
อร่อยมาก
นี่ค่ะ ผักบุ้ง ช่วงหน้าฝนผักบุ้งก็จะออกหน่อยนะคะ
พรุ่งนี้น่าจะเข้าเครื่อง
ผักบุ้งนาก็จะออกหน่อย <laughs> อ่อนๆเลยค่ะ ตำพริกเองนะคะวันนี้ นี่ แกงส้มก็ตำพริกเอง
มะละกออร่อยหวานเลยอ่ะเนี่ย
มาทานด้วยกันนะคะ
พอกินกับปลาทูเข้ากันเลย
นี่ค่ะ ผักบุ้งสวยสวย
นึกถึงอะไรไหม
น่าจะผัดกับหมูกรอบนะ
ส้มตำเนาะ
ผัดหมูกรอบอร่อยผักบุ้ง กินกับส้มตำก็เข้ากัน
อืมสตอหวานมากเลยอ่ะ
กินได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าตัดทิ้งแล้วอันนี้
ยายคงชอบสตอแบบเนี้ยน้ำแกงส้มอร่อยมากเนื้อปลา
มาทานข้าวด้วยกันนะคะ
เค็มก็อร่อย วันนี้กินเย็นหน่อย ค่ำแล้ว
สองทุ่มแล้วค่ะ ไม่ใช่เย็น
อืม ต้องกินไว
เพราะว่าทำคนเดียวไง กว่าจะตำพริก กว่าจะแกะกุ้งอะไรอย่างเงี้ย มันก็ใช้เวลาหน่อย <laughs> เสร็จก็สองทุ่มเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่กดติดตาม
มีคอมเมนต์ด้วยนะใช่ไหม
ฝากช่องด้วยนะคะ
ปลาทูอร่อย
ปลาทู หมดแล้วแป๊บเดียว
หม้อหนึ่งหมดแล้วถ้วยหนึ่ง
กินเก่งค่ะ
โอ้กลางวันก็ไปกินกะเพราเจ๊ดำมาอยู่ เข้ากันสุดๆเลย กับสตอเนี่ย
แกงส้มปลาทู เข้ากัน ปลาเค็มเข้ากันหมด ไข่เจียวได้ดีมีไข่เจียวด้วย แต่ว่าไม่ได้ทอด
กุ้งตัวใหญ่มาก เติมข้าวหน่อยนะจ๊ะ
ช้อนหรือเปล่า <coughs> แกงส้มของโปรดนะคะ ฝนตกทั้งวันเลยค่ะวันนี้ ฟ้ายังร้องอยู่เลย เสียงฝนก็ยังตกอยู่
เห็นสตอที่ใต้เต็มเลยเนาะ
โอเคนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ